เช้าวันนี้ช่างสดใสยิ่งนัก เหมาะแก่การร่ายพลัง เอ๊ะ เสียงใครร้องเพลงน่ะ เสียงนี่มาจากถ้ำเมอริอานี่ ได้เช่นไรกัน ถ้ำนั้นมิมีผู้ใดอาศัยอยู่มานานนับพันปี มิได้กาละ หากมีการก่อกบฏขึ้น หมู่เงือกจะต้องตกอยู่ในอันตราย ข้าต้องไปดูให้เห็นกับตา นี่น่ะเหรอถ้ำเมอริอาที่เขาบอกว่าช่างลึกลับยิ่งนัก มีแต่สิ่งอัศจรรย์ <sighs> ไม่ลองก็ไม่รู้ โห ถ้ำนี้สวยจริงๆเลย ก็ไม่เห็นจะมีใครเลยนี่นา แล้วฉันได้ยินเสียงนี้มาจากใคร โอ้ นี่มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก นี่มันเหมือนพลังที่ข้ามีเลยนี่นา เหตุใดหมู่เงือกจึงไม่เคยพูดถึงเหตุที่นี่ เอ๊ะ นั่นหางผู้ใดน่ะ เอ้า ไปไหนซะแล้ว หรือว่าเสียงที่เราได้ยินจะเป็นเสียงของหญิงผู้นั้น ฉันต้องรีบกลับแล้วล่ะ เอ๊ะ เธอนี่นา เดี๋ยวก่อนสิ อย่าเพิ่งไป อ้าว ไปไหนซะละ หนีเก่งจริงๆเลย เดี๋ยวคราวหน้าฉันจะต้องมาพบเธอให้ได้ นี่เธอ อย่าหนีฉันเลย ฉันไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ย ทำไมเจ้าถึงมีขา
ข้าก็เป็นพวกเดียวกับเจ้านั่นแหละหัว
เจ้ามาเพื่อกำจัดข้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่เลย ข้าอยากมาถามเจ้าว่าเหตุใดเจ้าถึงอาศัยอยู่ที่นี่
ข้าอาศัยอยู่ที่นี่ พ่อของข้าทิ้งแม่ของข้าไป แม่ของข้าต้องอยู่กับข้าในถ้ำนี้จนท่านเสีย ทำไมเจ้าถึงแปลงร่างและมีขาได้
เจ้าก็ทำได้นี่
ข้าไม่เคยแปลงร่างเป็นขาได้เลย ทำไมเจ้าถึงมาถ้ำนี้หรอ
ข้าได้ยินเสียงคนร้องเพลง ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ข้าได้ยินเสียงเพลงออกมาจากถ้ำนี้ ข้าก็เลยตามหาเสียงนั้น ข้ากลัวว่าอาจจะเกิดการก่อกบฏเกิดขึ้นได้ แต่ที่จริง
ก่อกบฏ
เป็นเสียงเจ้าหรือ
ก่อกบฏคืออันใดหรือ
ก่อกบฏคือการนำมาสู่อันตรายต่อเมืองเรา
ข้าน่าจะร้องเพลงดังไปหน่อย ข้ารู้สึกเหงานะ
ถ้าเจ้าเหงาก็มาอยู่กับพวกเราสิ
ข้าไม่อยากไปอยู่กับพวกท่าน พวกท่านใจร้าย ทิ้งเสด็จแม่ของข้า
อย่าเพิ่งไป แต่ตอนนี้ท่านแม่ของฉันเป็นคนปกครองเมืองนี้แล้ว ท่านเปลี่ยนกฎเกณฑ์ใหม่หมด พวกเรายินดีต้อนรับเธอให้มาอยู่เมืองเรานะ
พวกท่านจะทำอะไรข้าไหม
เธอ ไม่เป็นอันใดแน่นอน พวกเราจะดูแลเธอเอง
ขอบใจพวกท่านมากนะ
ตามข้ามานะ
หางเราสองคนเหมือนกันเลยจ้ะ
ที่เมืองของข้าก็ไม่ค่อยมีใครมีหางเลยนะ
แปลกจัง
แล้วเจ้ามีพลังหรือเปล่า
ข้าไม่มีหรอก แต่ข้าร้องเพลงได้นะ
แสดงว่าเพลงของเจ้าจะนำไปสู่พลังเวทมนต์ เจ้าลองร้องเพลงสิ
จริงหรือ
ข้าว่าใช่แน่ๆ ดูแท่นนี้สิ มันเรืองแสงตอนที่เจ้าร้องเพลง
จริงด้วย แท่นคืออะไรหรือเจ้าคะ
มันคือพลังวิเศษเป็นเหมือนตัวแทนของเจ้า เจ้าเหมือนน้องสาวของฉันเลย
เอ๊ะ เจ้าเคยมีน้องสาวด้วยหรือ
ใช่แล้วล่ะ น้องสาว เป็นเหมือนพลังอีกพลังหนึ่งที่ข้ายังไม่มี นางเป็นผู้หญิงที่มีเสียงอันไพเราะเหมือนกับเจ้า เป็นพลังที่หายากที่สุดของเมืองนี้เลยล่ะ แต่พอเกิดศึกสงครามขึ้น น้องสาวของข้าก็พลัดหายไป และไม่กลับมาในเมืองนี้อีกเลย ข้าก็ไม่รู้ว่านางเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เอ๊ะ จริงๆข้าก็เคยมีพี่สาวนะ
จริงหรือ
แต่พอเกิดอะไรบางอย่างนี่แหละ ตอนที่ข้ายังเด็กอยู่ ข้ายังไม่รู้ความ แล้วแม่ของข้าก็พาข้ามาที่นี่ ตอนนั้นข้าน่าจะ3 หรือ 4 ขวบ ข้าจำแม้กระทั่งใบหน้าของพี่สาวข้าไม่ได้เลย
เจ้าหายตัวออกไปประมาณ3-4 ขวบงั้นหรือ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
นั่นเป็นอายุที่น้องข้าหายตัวไปเลยล่ะ
จริงหรือ หรือว่าข้าคือน้องสาวของท่าน และท่านคือพี่สาวของข้า
โอ้ น่าอัศจรรย์
น้องสาวของท่านหางสีเป็นอย่างไรหรือ
แต่ก่อนอื่นข้าจะพาเจ้าไปหาค้นหาพลังจริงๆของเจ้าก่อนกัน
ข้าพร้อมไปแล้ว
ที่นี่ล่ะ ฉันว่า เอ๊ะ ท่านปลาบู กับท่านหอยเชลล์
ข้าขอพรให้ข้าได้เจอพี่สาวไวๆข้าจำได้แล้ว